สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคม EP หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Wheel of the Year เข้ามานะครับ The Wheel of the Year เป็นไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตาที่เหมือนกับเวลานะครับหมุนเวียนไปแล้วเหมือนกับมีถ้วย ความรักสิ่งดีๆคุณค่า ความเจ็บปวดความรู้สึกความมั่นคงที่เคยมีให้แก่กันมา เพราะฉะนั้นไพ่ Wheel of the Year ใบนี้ของใครหลายคนคงเหมือนกับให้เวลาคือคำตอบในเรื่องของความรักครั้งนี้คนรักเก่าว่าจะกลับมาหรือเปล่า คิดถึงกันบ้างหรือเปล่า คนที่เคยทำผิดกับเราไปนะครับไพ่ The Devil เข้ามา คนที่เคยทำร้ายเรานอกใจเราหรือทำผิดศีลผิดธรรมหรือโกหกหลอกลวงหรือมีการคบซ้อนนะครับหรือทำอะไรกับเราก็ตามที่เป็นความเจ็บปวด ความเสียใจเรามารู้ความจริงเข้าเห็นภาพของไพ่ Devil เห็นไหมครับพอมารู้ความจริงเข้าแล้วมันเจ็บปวดตรงที่เอาหัวใจเราไปย่ำยีเอาหัวใจเราไปทำร้ายเอาความรู้สึกที่มีคุณค่าเชื่อใจไว้ใจของเราเนี่ยไปทำร้ายทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็นี่ไงครับ Wheel of the Year เข้ามา ความรักสิ่งดีๆความรู้สึกที่มีคุณค่าความเชื่อใจความไว้ใจกับลงท้ายด้วยเวลามันทำให้เราเข้าใจแล้วว่าเขาทำร้ายเราเขาทำให้เราเจ็บปวดแต่เวลาก็เช่นกันเราคิดว่าเวลาเนี่ยแหละมันคือคำตอบว่าเนี่ยเขาใช่คนที่เห็นคุณค่าเราไหมเขาใช่คนที่รักเราหรือเปล่าเขาใช่เนื้อคู่ของเราหรือเปล่าเขาจะกลับมาในวันที่เราต้องการเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้น Wheel of the Year เข้ามาคือไพ่ของการที่ใครที่ก็ตามที่เลิกกับคนรักไปหรือมีการนอกใจผิดศีลคนรักนอกใจคนรักผิดศีลกันไปเนี่ยนะครับไม่เกิน1ปีนะครับไม่เกินระยะเวลา1ปีที่จากกันไปหรือผิดกันไปหรือทะเลาะกันเบาะแว้งกันไปนะครับหรือเลิกลากันไปเนี่ยนะครับไพ่ขึ้นมาว่าอะไร Wheel of the Year จะมีการกลับมาวนเวียนจะมีการกลับมาจะมีการกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันอยู่กลับมาหากันอยู่เพราะเขาอะไรครับเพราะไพ่ขึ้นมาครับ5ถ้วย Five of Cups ไพ่ Five of Cups หรือไพ่5ถ้วยใบนี้เป็นภาพของนางเงือกเห็นไหมครับความรักของนางเงือกคนหนึ่งที่บริสุทธิ์เชื่อใจนะครับไว้ใจคนที่เขารักอย่างมากเลยรักแท้ของนางเงือกที่เหมือนกับผู้หญิงที่รักใครสักคนด้วยหัวใจอ่ะผู้ชายที่รักใครสักคนที่เหมือนกับรักคนเดียวเราเชื่อในความรักอย่างมากเลยแต่เหมือนกับเขาทำให้ถ้วยใบนี้มันจบตกลงอ่ะทำให้ความรักความเชื่อใจความไว้ใจมันพังลงไปอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่5ถ้วยหรือ Five of Cups ไปเรียกว่าเขาคนรักของชาวราศีเมษหลายๆท่านเนี่ยเขามองเห็นคุณแล้วรู้สึกว่าเขารู้สึกผิด เพิ่งรู้ตัวว่าเขาทำร้ายคุณเพิ่งเขารู้ตัวว่าเขาทำร้ายคนรักที่รักเขามากที่สุดเพิ่งรู้ตัวว่าทำร้ายรักแท้ไปเพิ่งทำร้ายคนที่เขารักมากที่สุดคนที่รักเขามากที่สุดนะครับทำร้ายสิ่งที่มีค่าไปนั่นเองหัวใจที่มีค่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่5ถ้วยเป็นที่บอกว่าคนรักของชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยคนเก่าเนี่ยจะกลับคืนมาหมุนเวียนวนเวียนต่อกันอยู่กลับมาเพราะรู้สึกผิดบ้างแหละกลับมาเพราะไปมาเริ่มไม่รอดบ้างแหละกลับมาเพราะเห็นคุณค่ากลับมาเพราะรู้ว่าเขาทำคุณเสียใจ กลับมาเพราะเขารู้สึกผิดกับคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเหมือนกับเขาเพิ่งรู้ตัวในวันที่คุณตัดสินใจเป็นไพ่แปดถ้วยครับ Eight of Cups ชาวราศีเมษหลายท่านคงตัดสินใจที่จะเดินออกไปแล้วเขาชอบมักรู้ตัวเนี่ยคนรักของชาวราศีเมษมักรู้ตัวในวันที่เหมือนกับเราเริ่มรู้สึกเหมือนกับเราเฉยชากับเขาแล้วใครหลายคนอาจจะเหมือนกับไม่เดินออกไปจากเขาหรอกแต่รู้สึกเหมือนกับไม่ต้องการเขาแล้วอยู่ได้แล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเราไม่สนใจแล้วว่าเขาจะรักเราหรือไม่รักเราอะหรือไม่สนใจแล้วว่าเขาจะกลับมาหรือไม่กลับมาแต่เราขอเดินต่อไปอะเพราะเราเคยรักใครสักคนหนึ่งเหมือนกับไพ่แปดถ้วย รักมากนะแต่เวลาเดินออกมาเนี่ยนั่นหมายความว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยตัดสินใจที่จะเหมือนกับรักมากแต่เหมือนกับถ้าเกิดเราเลิกกับใครหรือเดินออกมาจากใครหรือไม่สนใจใครเนี่ยนั่นหมายความว่าเรารู้สึกเหมือนกับหลุดพ้นแล้วปล่อยวางความรักนี้ได้แล้วไม่ต้องการมันแล้วไม่สนใจมันอีกต่อไปแล้วเพราะอาจจะเจ็บปวดเพราะอาจจะเหมือนกับไม่อยากจะหันมามองสิ่งที่เราเคยรักไม่อยากหันกลับมา เห็นความผิดหวังความเชื่อใจความไว้ใจแต่เขาตอบแทนเราด้วยไพ่ The Devil เข้ามาการทำผิดศีลการนอกใจ การทำอะไรที่มันหลอกลวงโกหกปิดบังเรานะครับแล้วเรามารู้ความจริงทีหลังเนี่ยมันเจ็บตรงที่เราเอาหัวใจเนี่ยแหละไปให้เขาย่ำยีนั่นเองนี่หรอคือคนที่เหมือนกับรักกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาครับ Three of Wands เข้ามา ใครที่เลิกไปไม่เกิน1ปีเนี่ยไพ่ Three of Wands หรือไพ่สามไม้เท้าใบนี้บอกว่าคุณก็คงเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าผามานานแล้วยืนเจ็บปวดยืนร้องไห้คิดถึงใครสักคนด้วยน้ำตามานานแล้วรอเขากลับมาตั้งนานแล้ว เรารอใครสักคนหนึ่งเหมือนกับอยู่ตรงหน้าผา นะครับเจ็บปวดทรมาน นะครับอดทนรอเขามานานแสนนานแล้วอยากให้เขากลับมาเป็นอะไรอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนกับ Wave the Year ครับ อยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอยากให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิมได้หรือเปล่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่าชาวราศีเมษเลยเหมือนกับไพ่สามไม้เท้าเข้ามากับ Wheel of the Year ใครหลายคนอยากจะบอกคนที่คุณรักตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่เลิกกันไปไม่เกิน1ปี หรือยังไม่สายเกินไปเราคงอยากจะบอกเขาแหละว่าเรากลับมารักกันอีกครั้งได้หรือเปล่ามันนานแค่ไหนแล้วนะที่เรารออยู่แบบนี้มันนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้เป็นเหมือนเดิมไม่ได้เจอกันไม่รู้สึกดีต่อกัน นะครับไม่ได้มั่นคงไม่ได้มีความสุขด้วยกันไม่ทำอะไรที่มันดีๆร่วมกันมันนานแค่ไหนแล้วนะแต่ใจของคุณยังเหมือนเดิมอยู่เลยแต่ใจของคุณยังเหมือนกับไพ่นางเงือกเห็นไหมครับ5ถ้วย Three of Wands แต่ใจของคุณยังยืนอยู่ตรงนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นคุณคงรู้สึกเหมือนกับถ้าเกิดใครก็ตามถ้าเกิดชาวราศีเมษหลายท่านถ้าเกิดคุณยังรักเขาอยู่ยังเลือกที่จะคิดถึงและรออยู่เนี่ย คุณก็เลยเลือกที่จะให้อภัยแต่เมื่อไรก็ตามที่เราตัดสินใจนะว่าไม่เอาละไม่ต้องการแล้วไม่สนใจมันแล้วนั่นหมายความว่าคุณปล่อยวางความรักครั้งนี้ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับกลับมาตอนที่ยังเห็นคุณค่าเรากลับมารักกันได้หรือเปล่าฟังเสียงหัวใจถ้าเกิดได้ยินเสียงหัวใจถ้าเกิดเราเห็นสิ่งดีๆเห็นคุณค่านะครับเชื่อมั่นในกันและกันก็จงกลับมาซะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ชาวราศีเมษบอกครับ คุณยังเชื่อมั่นในความรัก คุณยังคิดถึงนะครับแต่มันคงเจ็บเกินแหละถ้าเกิดเขาจะกลับมาทำแบบเดิมอีกหรือกลับมาแล้วนอกใจอีกหรือกลับมาก็ไม่เหมือนเดิมกลับมาทำร้ายเราอีกเราคงไม่อยากจะกลับไปเราคงเลือกที่จะเดินออกไปมากกว่าหรือใครก็ตามถ้าเกิดรอคนรักมาเกิน3เดือน1ปีเนี่ยเกินมัน1ปีแล้วเนี่ยนะครับคุณอาจจะตัดสินใจที่จะปล่อยวางเพราะว่าไม่ไหวแล้วที่จะรอ นะครับให้หลายคนเป็นแบบนั้นก็ขอแนะนำนะกันว่าพยายามอดทนให้มันเกิน1ปีให้ได้ในการรอคนรักคุณให้โอกาสคนรักคุณนะครับถ้าเกิดมันไม่สายเกินไปเพราะเขารู้สึกผิดนะครับเพราะเขารู้สึกผิดไพ่5ถ้วยเพราะเขาเพิ่งรู้ตัวเพราะเขารู้สึกผิดเพราะเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำแต่มันจะสายเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไพ่ขึ้นมานะครับใบต่อมาขึ้นมาว่า The Star เข้ามา The Star ที่เหมือนกับน้ำตาของคนคนหนึ่งที่เขาเจ็บปวดเขาเสียใจแล้วเอาน้ำเนี่ยถ้าเกิดถามว่าเราเจ็บปวดแค่ไหนที่เขาเดินออกไปจากชีวิตของเราถ้าเกิดถามว่าเราเสียใจแค่ไหนที่เขามีคนอื่นหรือเขานอกใจหรือเขาโกหกหรือเขาตัดสินใจที่จะเลิกกับเราหรือว่ากลายเป็นคนใดก็ไม่รู้ที่เราไม่เคยรู้จักอ่ะ หรือทะเลาะเบาะแว้งกันหรือทำที่บอกเลิกบอกลากันไปเนี่ยลองนับน้ำตาที่มันเหมือนกับสายฝนที่มันตกลงมาหรือลองนับน้ำตาเนี่ยน้ำทะเลทั้งแม่น้ำเนี่ยมหาสมุทรเนี่ยนั่นคือน้ำตาแห่งความเสียใจนั่นคือน้ำตาแห่งความเจ็บปวดนั่นเอง เพราะฉะนั้น The Star ที่คือเหมือนกับคนคนนึงที่เหมือนกับให้ไปหมดทั้งใจอ่ะให้ไปว่าความรัก และหวังว่าถ้าเกิดเรายังร้องไห้ให้คุณอยู่ถ้าเกิดเรายังเสียใจเพราะคุณอยู่ยังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยกลับมายังคงรักษากลับมายังคงเยียวยากันได้ เพราะฉะนั้น The Star ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยคุณคงอยากจะบอกเขานะครับว่ากลับมาในตอนที่ยังรักษากลับมาในตอนที่ยังรู้สึกกลับมาในตอนที่ยังเจ็บยังรักกันไม่ใช่ว่ากลับมาตอนที่ฉันร้องไห้ไปหมดแล้วไม่หลงเหลือที่เหตุผลที่จะรักเธอต่อไปแล้วไม่หลงเหลืออะไรอีกต่อไปแล้วเจ็บปวดไปทั้งหัวใจแล้วรักเธอไปหมดแล้ว นะครับหัวใจมันพังไปหมดแล้วอย่ากลับมาในวันที่มันเหมือนกับไม่หลงเหลืออะไรอีกต่อไปแล้วนั่นเอง นะครับไพ่ใบต่อมาผมแนะนำชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมแล้วก็การทำนายนะครับว่า The Magician เข้ามา The Magician ใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับรู้วิธีครับว่าต้องพูดยังไงกับคุณคุณถึงจะเชื่อเขาอีกเขารู้ว่าคุณต้องพูดยังไงกับคุณหลายคนโดนโกหกหลายคนโดนนอกใจโดนหลอกลวง หรือหลายคนเนี่ยเชื่อในคนรักของคุณมากๆเลยเชื่อในคำสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งเราเชื่อในคำพูดของเขาว่าเขาจะรักเราไปตลอดเชื่อในคำว่ารักของเขาเชื่อในการกระทำของเขาหลายๆอย่างที่เขามาแกล้งทำว่าเหมือนกับว่ารักเราจริงๆ เพราะฉะนั้น Magician ใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเขาจำได้นะเขารู้นะครับว่าเขาพูดอะไรกับคุณไว้บ้างเขารู้นะว่าเขาสัญญาอะไรกับคุณไว้บ้างแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขาต้องทำยังไงเนี่ยถ้ากลับมาแล้วเนี่ยคุณถึงจะให้อภัยเขาคุณถึงจะกลับไปอีกแต่ไพ่8ถ้วยครับ บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่ากับ5ถ้วยอีก ถ้ากลับมาแล้วเป็นแบบเดิมถ้ากลับมาแล้วเขาจะเดินจากเราไปอีกหรือทำร้ายเราอีกหรือทำให้เราเจ็บปวดเสียใจจนไม่เหลืออะไรอีกเนี่ย นะครับเราลองดูแล้วกันว่าเราควรจะให้อภัยเขาหรือเปล่าเพราะไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ The Empress เข้ามา ไพ่ Empress ใบนี้เปรียบเสมือนกับผู้หญิงคนนึงที่เป็นเหมือนกับ ผู้หญิงคนนึงที่เหมือนกับภรรยานะครับการเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์เห็นไหมครับ การมีลูกกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าคุณอาจจะแต่งงานกับเขาแล้วหรือมีครอบครัวหรือมีลูกกับเขานะครับหรือคุณอาจจะใฝ่ฝันการเป็นคู่ชีวิตกันหรือคุณอาจจะรักเขามากอะ วางแผนอนาคตร่วมกันน่ะหรือยอมเขาทุกอย่างมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นไพ่ Empress ใบนี้บอกว่าคุณเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่ดีกับเขามากแหละเขาถึงกลับมาหาคุณ คนรักของคุณเขารู้นะครับผมว่าคุณยังรักยังยอมยังห่วงใยเขาคุณยอมเจ็บยอมถูกเขาทำร้ายยอมถูกเขาโกหกยอมถูกเขาทำให้เสียใจอ่ะ นะครับบอกว่าตัวเองจะไปหลายครั้งแล้วบอกว่าตัวเองจะไม่ทนหลายครั้งแล้ว แต่ Empress อะแต่หัวใจคุณอยู่กับเขาแต่หัวใจคุณอยู่ตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ Empress ใบนี้บอกว่าคนรักของชาวราศีเมษเนี่ยเขารู้นะว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนเขารู้ว่าคุณห่วงใยเขาดูแลเขาเนี่ยมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำเหมือนกับแม่รักลูกเลย และแบบนี้แหละเขาถึงกลับมาหาคุณไงครับ เขาถึงรู้ไงว่าคุณใจอ่อนเสมอเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับผมขึ้นมาว่า6ดาบหรือ Six of Swords เข้ามาสับไพ่ก็ตามรู้สึกว่าไปแล้วเนี่ยไปด้วยกันแล้วยังเจ็บปวดอยู่ ไปด้วยกันแล้วเหมือนกับเราพายเรือวนอยู่แม่น้ำอ่ะ หาทางตามเขากลับมาไม่ได้เนี่ยไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าชาวราศีเมษหลายท่านเนี่ยพยายามตามรักคืนสู่หัวใจพยายามไปตามเขากลับคืนมาพยายามไปถามเขาว่าเรากลับมารักกันได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้น6ดาบใบนี้บอกว่ากลับมาตอนที่ยังดีๆต่อกันกลับมาตอนที่ยังรักกัน นะครับไม่ใช่กลับมาตอนที่เหมือนกับเราเจ็บปวดทรมานเหลือเกิน นะครับเราหาทางตามหาเขาแล้วอ่ะมันยากนะที่จะให้ชาวราศีเมษเนี่ยกลับไปดูแลกลับไปเป็นคนเดิมกลับไปเป็นคนที่ยอมทุกอย่างกลับเป็นคนที่แสนดีในวันนั้นได้อีกในวันที่เจ็บปวดในวันที่เราเคยถูกทำร้ายนั่นเองนี่คือไพ่6ดาบเพราะฉะนั้นไพ่6ดาบบอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าถ้าเกิดใครเลิกกับคนรักไปเขาทำร้ายคุณมาตลอดเวลาที่คบหากันกี่ครั้งแล้วที่เราเจ็บปวดกี่ครั้งที่เรามีน้ำตากี่ครั้งแล้วที่เรายอมให้อภัยถ้าเกิดมันเกิน3ครั้ง นะครับ 2-3 ครั้งเนี่ยมันควรจะพอแล้วนั่นเองผมแนะนำแบบนั้นไพ่ก็แนะนำแบบนั้นนะครับแต่ไพ่ใบสุดท้ายครับ เป็นขึ้นมาบทสรุปความรักของชาวราศีเมษว่า Four of Cups หรือไพ่4ถ้วยเห็นนางเงือกคนนี้ไหมครับ เขารู้นะว่าคนรักของเขาเนี่ยไม่ต้องการเขาหรอกเขารู้นะว่าคนรักของเขาเนี่ยจะทิ้งเขาไปอ่ะแต่เขาก็ยังรักและห่วงใยคนรักของเขาเสมอเลย เพราะฉะนั้น4ถ้วยกับไพ่ Empress ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าถ้าเกิดเลิกกันไปไม่เกิน1ปี นะครับ ขอตอบเลยว่าเราควรจะลองดูนะลองเข้าไปทำสิ่งดีๆเราต่อดูซิลองเข้าไปลองถามเขาดูซิว่าเรายังจะอยากกลับมารักกันอยู่หรือเปล่าเราอยากจะกลับมารักกันอีกครั้งนึงหรือเปล่าเรากลับมารักกันได้อีกครั้งนึงหรือเปล่าเรากลับมารักกันได้ไหมนะครับทำเพราะอะไรทำเพราะในวันข้างหน้าในอนาคตเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกลับไปใจอ่อนอีกในวันที่เขาต้องการเราในวันที่เขาเพิ่งรู้ตัวในวันที่เขารู้สึกผิด กับคุณ นั่นเองใครหลายคนเขาอาจจะยังไม่กลับมาตอนนี้ด้วยซ้ำใครหลายคนอาจจะเหมือนกับเขาไม่สนใจไม่ต้องการเราด้วยซ้ำแต่ที่ให้ทำเนี่ยเพราะเหมือนกับให้คุณทำไปซะจนไม่ต้องหลงเหลืออะไรเหมือนกับเดอะสตาร์เข้ามาเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ให้ไปทั้งตัวให้ไปทั้งใจจนไม่เหลืออะไรอีก ใจไม่ต้องกลับไปทำอะไรอีกต่อไปแล้วไม่ต้องกลับไปใจอ่อนอีกต่อไปแล้วนั่นเอง นะครับไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีเมษหลายท่านว่าเวสพาโตนะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าอยากให้คุณเนี่ยอยู่กับความรักที่มันควรจะเป็นคู่รักที่มันนิรันดร์น่ะความรักที่เหมือนกับเป็นความรักที่มันเป็นคนที่อยากจะแก่ไปด้วยกันอยากจะเป็นคู่ชีวิตอยากจะอยู่ไปด้วยกันจนชั่วฟ้าดินสลายไม่ใช่อยู่กับคนที่เหมือนกับโครงกระดูกอะมาแต่ตัวแต่หัวใจเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่าได้ครอบครองแค่ร่างกายแต่สุดท้ายหัวใจเขาคิดถึงใครหัวใจของเขาไปหาใครก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะกลับมาไพ่ Oracle ใบนี้แนะนำชาวราศีเมษว่าขอให้คนรักของคุณเนี่ยกลับมาทั้งตัวกลับมาเพราะรู้สึกผิดกลับมาเพราะเหมือนกับเพิ่งรู้ตัวแล้วรู้สึกผิดจริงๆและจะทำอีก เราจะให้อภัยแต่ถ้าเกิดกลับมาได้เป็นคนเดิม คนที่จะทำร้ายเราอีกเนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ควรเอาคนคนนั้นกลับมานะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ